มันเป็นสมบัติของชาติที่ประเมินค่าไม่ได้เลย
ผมได้ข่าวว่าในตลาดมืด มีการตั้งราคาไว้หลายล้านบาท
นั่นเป็นราคาในตอนนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราพิสูจน์ได้ว่า ศิลาจารึกนี้ มาจากเมืองนาอุสา ราคาจะพุ่งขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยครับ
พร้อมไหมพึ่ง
พร้อมครับพี่
ห้า สี่ สาม สอง
รปภรปภ เกิดอะไรขึ้น
เอ่อ คุณพรหมชัยจำหน้าทุกคนที่มาในงานได้ไหมคะ
จำไม่ได้หรอกครับ อาจารย์เพทายมีอะไรหรือเปล่าครับ
ดิฉันคิดว่า คนใดน่าจะสร้างสถานการณ์แล้วก็ ปลอมตัวมาเป็นคนใดคนหนึ่งในงานอะ
อาจารย์เพทายครับ ผมฝากนี้ไว้กับอาจารย์นะครับ
ที่ฉันนะคะ
ใช่ครับ คนร้ายอาจจะลงมือที่ผม ฝากไว้กับอาจารย์ ไม่มีใครนึกถึงหรอกครับรปภพาอาจารย์เพทายไปที่ที่ปลอดภัย
ได้ จะดีเหรอ
อดใจได้เหรอคุณ
ฉันกลัว
ไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง
ถ้ากลัวก็อยู่เฉยๆเดี๋ยวผมทำเอง อาจารย์วนิดาครับ
คะ
เอ่อ
อ่า
เดี๋ยวผมรบกวนช่วยโทรหาอาจารย์เพทายได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะได้ได้ค่ะได้ค่ะ
พี่หมายโทรมา ฉันช่วยฉันช่วย
อ๋อ ยังไม่รับสายเลยค่ะเดี๋ยวโทรใหม่นะคะ
ใส่เข้ามา
พอดีเลยอะ เฮ้ย ใจเย็นนะคุณ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยไปไปไป ไปไปไปคุณ ไป ไปไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
อาจารย์เพทายครับ อาจารย์เพทาย อาจารย์ อาจารย์เพทายครับ อาจารย์เพทาย อาจารย์ครับ
ริมฝั่งลำโขงยังมีมนต์สะกดไว้